แกนเนี่ยเจียงเนี่ยสัตว์ที่เต้าอันนั้นบื้นอยู่บื้นอยู่นะที่เอ้ย ยิงมาแน่กันบื้นยิงกล้อยกันบื้นบื้นผู้ยิง
จาบูแล้วไป
บุญจะกักแล้ว
จาเด้อ จาเอ้ยจาบูนะ
อันบุญประกาศช่วงมาบื้นเลยเนาะ นั่นก็เตะนางเอวตู้เลยนางเอวก็ได้
เอวได้เลยพี่ก็ไปลอง
ติดละสัตว์ด้วยฮะว่าด้วยว่า
ไม่ได้บัตเส้นเลยฮะ
บนเส้นเนี่ยบนเส้นน่ะด้วยยิง
วันนั้นเตรียมอยู่
ว่าเทว่ากระทงกี่ละ
ว่ากระทงเหรอเนี่ยว่าเนี่ย
สลาเปลียดกี่ละ
สลาเปลียดดิ
เน้นเตะแล้ว
ตั้งเยอะเซมไซน่าเฮ้ยที่มาดิ
อันนี้พาสุกวางเอ้ย มาดิ
ใส่เราเฮ้ย
ได้ทัตกุลเนี่ย
ตัดที่นี่นามสกุล
มานี่บุให้นามสกุลขแม่ชุดที่โช
ชุดที่โช อาจารย์โทนามสกุลนะ
อาจารย์โทนามสกุล อาจารย์โท กระแสจันทร์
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 ก็อาจารย์โทใส่
พระกจายเทนพระโมคคัลลาปสารีบุตรพระพุทธพระธรรมพระความบดีพระมหาโพธิสิกธาตุแห่งจันทร์พระศรีรัตนตรัยเจ้านั้น ท่านจึงให้กูมาตีเจือกบ่งบาทครองรัดคนโดยมณฑลที่ท่านว่าไว้เธอจึงให้กูมาพลันต้นไม้ใหญ่อันมีพี่อันครกและกระเดืองกูจะทำพิธีกันสารพัด ทำโคลนทวารบานประตูกุตูและขุดบ่อปิดทอปิดทางปิดบึงปิดบางปิดทวารและทมสระปันรูปพระและรูปเทวดา ปันรูปภาพนานาภากีจาจนนั่งกันนั้นปีมีดีกระชังปีไตห้องต่อลงและฟ้าโกดทำชลานามุกตีสุกไม้ไผ่กลับกลายตั้งทิศตะวันตกแมงมุมตีอกนกกในเรือน เรียกเพื่อนทำกันเสเรือนตกมันไม่รังนั่งเรียงที่ลาดที่แข็งที่เกาะที่เลี้ยงที่วนที่วางด้วยคลานแรงจับราคาเขาสารแกน้ำออกงอกเป็นใบเป็นสัตว์ที่ไทยบนผู้คนมอนพวกควายเข้าหักเข้าสักเข้าคลอนเข้าตอนสลักเข้ากนกปัญหาประตูปีฟันไรมีดีเงาหัวพิการพิสมุทรอุทธวานขึ้นรานทะลมขึ้นช้างกลางร่มปีผมกลางคืน นอนละเมอนอนเพ้อเหมือนคนบานำสับใจผ้ามาขึ้นหลังคามาขึ้นกองเขานกเขานกแตกบินทะเดกเอาควันดันเข้าที่นอนมาแม่ลูกอ่อนขับลูกขึ้นเรือนมาเยือนหน้าต่างคมเศร้าเงานอนตะตะกอนชื่อคาโซ่ตรวนใจไม่มีสร้างบนตะลิงพังเรือนเดิมแรกตั้งพังดำหางเสาเรือนยอดสลักหักใส่กระไดเอาต้นต้นต้นเอาปลายต่อปลาย เจ้าเรือนได้กบที่นำทำนบผูกคนต่างไล่ผสมโคผสมควายผสมมาผสมช้างเลือกรังทำสวนโตโคกำเวียนเต็มที่สูงที่ต่ำทำไรตูบัวไทนากลางตลาดบาดแตกสะเรคาน ตลุกแต่ชาติกินต้นหอยพุกลมอัตพยา ทอดงาช่างเขื่อนเลื่อนพีไตห้องไม่สักโตโรงยงข้าวไฟชาใจจะเป็นเช็ดหน้ากลางปลาจิ้มฟันในใจจะรดกันที่สองห้องขัด ปลูกเรือนรวมวัดไม่กวาดปัดลังคาเสาเรือนฟ้าผ่าลังคาไฟไหม้ใช้กระไดแม่กระไดใช้กระดานบันประตูเรื่องนกผสมปูหนูน้อยออกไข่พระครูปูจิวปกจายาเทนเสด็จเข้าสู่พระนิพพานังปรมังสุขังพุทธังกันสารพัดเสนียดจังไรวินาศสันติสิทธิหุโลสวาหายะธัมมังกันสารพัด ไปปูเตา ไปเช้าแรกก่อน เช้าแรกทางนี้
เสาเอกแน่เสาเอก แน่เสาเอกแน่เสาเอก อันนี้คือเสาเอกเนี่ย
อันนี้คือเสาเอกครับนี่ ตามประเพณีหมู่บ้านของชาวกวย เอาสร้างออก
จับเด้อเอาช่างเตรียมพร้อมเด้อ
ช่างเตรียมแล้วช่าง
ช่างเตรียมพร้อม
อย่าจับอย่าจับครับอย่าจับ
อย่าจับ
เดี๋ยวเขาบอกให้จับอาจารย์บอกให้จับ
ปูนปรำประมุยประปีประจีโตกำจัดเมียเก่งปะได้เมียโตเมียรอยกำนกยมหนึ่งจองได้พุทธาพุทธัตกำจัดออกไปอย่าเข้ามาใกล้เสนามณฑล ธรรมะธรรมะกำจัดออกไปอย่าเข้ามาใกล้เสนามณฑลสังขาสังขัดกำจัดออกไปอย่าเข้ามาใกล้เสมนามณฑล ระบอนหน้ามันเกียมันอ้อไม่ดีไม่งามให้ออกเด้อเสาตัวนี้เขามีเจ้าของแล้วคือของแม่พ่อทองกับแม่จวน มีการตะมัดแค่ถอยจะมี
บ้านพักของทาง
จับจับ
สามครั้งครับ
ปี ประใบประบูนดอกดับมวยดับปีดับใบดับบูนดับปรำดับประมวยดับประเปียดับประใบดับประบูนพูนตึกลาปกาโชคไงเนี่ยไงเกียบิเลียออกไงเกียบิเลียบานเยี่ยมเบิกเรกบานคืออทองแม่จวนบันเลยเคหสถานที่ลำโนทำไมอ้อย ตุมไรมามุยตัวใช้กำทำมาเลยโอ้ยถ้าจี้ลูกเมียลึกลังกระเวียกำจัดเมียเจ๋งประเด็นเมียโตเมียไว้กำนุกยมหนึ่งจองได้เมียปิดเมียคลายมรุษภาษาพึ่งปนดอยพรี เปรียบภูมิยังเกียประทมนมยังเกียประเทียนสบายซอยยังเกียประดานจานยังเกียดอมกำจุลเกียประยากมิตรสลายยังเกียประคันไซเหมือนยังเกียมนตรี สระดับยังกินนักตักแตงปูนเป็นยังกินนักสัมปูตึกริมิตมือสาวจีนักบังเอ้ย โอ้ยเอาทองน้องแม่จวนเมียนความสุขความเจริญบินเมียนปนกุลกะเมียนพระปนกุลปุลปเมียนโมพิมพ์ทอลปุงดอลบิเลียเรียงไงแน่อมคุณเจเลี้ยงแสงเกียรทองใส่ปันแก้วกายสุขพันและใส่เกียรออมหอมติด อ่ะเสีย
3 ครั้งนะครับ
เต้เต้เต้
ใจยังมังคเล อปราชิตปันรังเกตุเทปตาวิโกกริยปิเต
สวัสดีครับสวัสดีครับพวกแม่ๆทุกท่าน
ตัง อันปโตปโมคติ
ขอบคุณมากครับกำลังใจครับ
FC บอกตอนนี้ยกเสาแรกแล้ว
ที่
FC บอกเร็ว นักตังมังคลังปัปทัง
ก็วันนี้ก็จะมา ทำพิธียกเสาเอกเสาโท ให้คุณครู
ถือว่าเป็นเสาแรกของโรงช้างนะคะ
บากลำดูว่าพื้นบากลำ
ก็ทำให้ได้ระดับนะคะถึงจะเชื่อมได้นะคะ อันนี้ก็เป็นเสาโทนะคะเมื่อกี้ยกเสาเอกไปแล้วนะคะนี่ก็เป็นเสาโทนะคะ
ว่าจะนะลูก
เรื่องอะไรดีกว่า นี่ก็เป็นเสาโทนะคะ
ตักละหน่อย
ต้องแม่อยู่
เราตักละเกด้วย
มาจงครั้งสปาสุด
อันเป็นเราเน่ก็เนาะอยู่ไปเล็กลาง
ได้ก็ไม่ขึ้น เพิ่งจับ
เลย กินแล้วจะไปลูกหลานอาจารย์ ก็กินแล้วก็เสร็จแล้ว
ให้มันสิก่อน
อาจารย์มาถง
ท่านบอกนะสวดทำไมอีก
โอ้สุดยอด
แม่งยกไหม
กันดี
เอาว่าแล้วตำตีนะว่าแล้ว
นี่เราก็แต่เสริมเถอะเนาะ
ว่า
ฟังออกรู้ว่า
นู่นตรงนู่นนู่น
อาจารย์แม่อาจารย์
ช่วยลูกนะ
ช่วยอยู่แล้ว
พ่อใช่แม่
ใครจะไปช่วยเนาะมาอยู่
ช่วยลูก
พ่อแม่เลยเนาะ
ครูบาอาจารย์ช่วยแล้ว ช่วยแล้ว โอ้ขัดใจไปใส่ปลาใส่หม้อ ว่านี่ ก็นี่ การจับลัก
แม่ช่วยก่อน
ไม่ได้การจับลัก คำพูด
คำพูดก็ว่า อาจารย์บุตรีหาทางกันระวันที่หนึ่งลูก
แล้วแต่
ช่วยแม่ช่วยเสียเนาะ
คางไก่สวยนะคะคางไก่ก็มี พ่อแม่ช่วยนะคะเห็นบอกว่าอาจารย์บอกว่าพ่อแม่ต้องช่วยด้วยนะคะ ก็ถือว่าพ่อแม่ช่วยนะคะเพราะว่าตอนนี้พ่อแม่ก็ให้ที่
ช่วยกันนะ
ที่ตรงนี้ในการปลูก ที่อยู่ของช้างนะ
นี่แหละคนรู้
นักร้อนมากเลยลูกน้อง
การช่วยนี่ไง
มันเกินเรื่อง
พวกกันด้วย
การช่วยอัตราปลมเลยวะ เนี่ยปลมบ่เนี่ย
ก็วันนี้ก็จะเดินสายนะครับวันนี้ก็จะเดินตามอาจารย์นี่แหละ
นี่ก็เป็นอันเสร็จพิธีนะคะ เสร็จพิธีเรียบร้อยแล้วนะคะตอนนี้เหลือแค่ช่างทำเสาให้ครบนะคะ
เท้าไอ้กักช่วยแม่อาจารย์สุด ไอ้ตะลันพูดได้เหรอ